ก็สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ก็มีรถเล็กเคคามาชี้เป้ากันเช่นเคยครับ ช่วงนี้รถตู้นี่แทบจะหาไม่ได้เลยนะใครที่ตามหารถตู้อยู่นะที่เป็น แนวนี้นะครับต้องบอกเลยถ้าเป็นมือหนึ่ง กรณีที่เป็นรถตู้บรรทุกนี่ก็อยู่ ราวๆ 6-7 แสนครับถ้าเป็นรถตู้นั่งก็จะอยู่ที่ประมาณล้านกว่านะครับ ใครมองหาแนวคลาสสิก รุ่นเก่าๆพอใช้ได้ก็จะประหยัดตังค์ไปได้เยอะนะ ก็วันนี้เจอก็นำมาชี้เป้าให้ครับคันนี้เป็น Daihatsu Hijet S70 นะครับนะ คันนี้เป็น S70V ครับนะ เครื่องยนต์นี่เป็น3สูบครับ ล้อนี่เป็นล้อกระทะเดิมโรงงานครับนะขอบ12นิ้วครับ เครื่องก็จะเป็นตัว550 cc ครับนะแห้งๆเดิมๆโรงงานนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดที่เจ้าของรถลงไว้นะครับ เครื่องเล่น มีนะครับนะ เครื่องเล่นพวกวิทยุลำโพงอะไรต่างๆนี่มีพร้อมใช้งานครับ ยางใหม่ครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่หมดเรียบร้อยแล้วด้วยครับ หัวเทียนนี่เจ้าของบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะครับ ใครที่ชอบสะสมรถแนวนี้ครับก็ลองดูแล้วกันนะต้องเน้นเป็น คนที่ชอบแนวนี้จริงๆครับเพราะว่าไม่งั้นถ้าจะไปเทียบกับรถทั่วไปมันก็จะราคาสูงนะ เพราะว่ารถพวกนี้จะอยู่ในตระกูลรถหายากแล้วครับนะเป็นของสะสมอะไรประมาณนี้หรือว่าใครอยากจะได้ไปใช้งานนี่ก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดจะไปเทียบกับรถทั่วไปนี่ต้องบอกเลยครับว่ามันก็อาจจะมองดูแพงครับแต่ด้วยความหายากของเขาแหละครับนะ รถ ตัวที่ว่าทะเบียนถอดไปแล้วนี่จะไปจดใหม่นี่ก็ไม่ได้นะครับนะยากนะครับนะเพราะว่าเขาจะถือเป็นรถอยู่ในพวกรถจดประกอบไปแล้วครับ คันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ 155,000 บาทครับนะ 155,000 บาทใคร ถูกใจก็สามารถติดต่อไปได้ผ่านลิงก์ Facebook เจ้าของรถด้านล่างคลิปครับมีเบอร์โทร กับ LINE ID ไว้ให้เรียบร้อยเลยติดต่อได้โดยตรงเลย ใครอยากจะขอคลิปเพิ่มเติมตรงจุดไหนก็ทักไปได้เลยนะครับ รถคันนี้อยู่เมืองกาฬสินธุ์นะครับ อย่าลืมเข้าไปดูตัวจริงกันด้วยนะไปลองขับลองเทสดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับ โอเคในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ